ทุกคนคะ มีเรื่องอยากจะถามทุกคนมากๆเลยค่ะ ทุกคนคิดว่าตัวละครของพี่ก็คือสวยหรือเปล่าคะ เดี๋ยวพี่ก็คือหันหน้าให้ดูนะ สวยไหมน้องสวยไหมอะทุกคนคิดว่าน้องสวย น้องปัง น้องเลิศหรือยังคะทุกคน สวยไหมไหนไหนคอมเมนต์มาให้พี่ดูหน่อยสิคะ อยากรู้ความคิดเห็นของทุกคนจังเลยว่าตัวละครของพี่ก็คือสวยแล้วก็ปังหรือเปล่าคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะก็คือทาง Zepeto เนาะเขาก็คืออัปเดตเวอร์ชันมาใหม่นะคะ เราก็เลยอยากรู้นะคะว่าฟังก์ชันเนี่ยมันมีอะไรเด็ดกันบ้างนะคะ ซึ่งอัปเดตเวอร์ชันมาใหม่ล่าสุดก็จะเป็นเวอร์ชัน สามจุดหนึ่งหกจุดศูนย์ศูนย์ นะคะทุกคนอยากรู้จังเลยค่ะว่าฟังก์ชันนี้เวอร์ชันนี้นะคะ จะทำให้ตัวละครของเราสวยขึ้นจริงหรือเปล่านะคะ ทุกคนโอเคค่ะ เราก็เลยพาทุกคนนะคะ กดเข้าไปที่ตัวละครแล้วก็คลิกเข้าไปที่มุมหน้าตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์รูปหน้านะคะ ซึ่งวันนี้เขาอัปเดตฟังก์ชันมาใหม่ล่าสุดนะคะ นั่นก็คือฟังก์ชัน Custom Pro นะคะ ทุกคนนี่เลยก็คือแบบเฮ้ยตรงเนี้ยมันจะทำให้เราแบบมองเห็นตัวละครของเราแบบเฮ้ยเป็นสามมิติเลยอะทุกคนดูดิความสวยของน้องเห็นความปังของน้องอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนเฮ้ยก็เลยอยากจะมาลองนะคะว่าฟังก์ชัน Custom Pro ตรงเนี้ยมันจะทำอะไรให้ตัวละครของเราสวยยิ่งขึ้นกว่าเดิมจริงหรือเปล่านะอะไรแบบนี้นะคะสำหรับใครที่แบบเป็นสายโมหน้าอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องมาลองฟังก์ชันนี้นะคะ เพราะว่ามาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวนะคะ นี่เลยก็จะเป็นแบบฟังก์ชันที่เราสามารถแบบปรับความกว้างความยาวอะไรเงี้ย ซึ่งเราสามารถโมทั้งหัวแบบเป็นรายละเอียดแบบเฮ้ยเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ หน้าผากอะทุกคนดูสิเฮ้ยคือปังมากเลยทุกคนสำหรับใครที่อยากจะโมหน้าแล้วแบบอยากให้ตัวละครของเราแบบสวยแล้วก็ปังอะไรแบบนี้นะ ฟังก์ชันนี้คือแบบตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ทุกคนดูสิอันนี้ก็คือเรามาลองแบบลองเล่นนะคะ ทุกคนว่าเฮ้ยมันมีอะไรดีนะ เพราะว่ามันเป็นแบบ custom การโมหน้าอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือเล่นให้ทุกคนดูเลยว่าเฮ้ยมันเล่นยังไงอะไรเงี้ยมันโมหน้ายังไงนะคะ ทุกคนซึ่งสามารถโมได้แบบทั้งหน้าเลยอะคิ้วมันก็สามารถให้ปรับตำแหน่งความหนาทรงคิ้วหัวคิ้วหางคิ้วเฮ้ยมันจะเกินไปแล้วนะเนี่ยมันเหมือนการศัลยกรรมของเราในชีวิตจริงเลยแค่เขาเอามาไว้ในเกม Zepeto อะเฮ้ยมันยิ่งเหมือนมนุษย์เข้าไปใหญ่แล้วนะทุกคนซึ่งตาก็สามารถปรับได้ปรับได้ทั้งทรงตำแหน่งปรับหัวตาโอ้อะไรอย่างเงี้ยปรับหัวตากลางตาแล้วก็หางตาปรับหางตาอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันจะเกินปุยมุยทุกคนดูดิทุกคนอย่าลืมไปลองเล่นนะเออใครที่แบบว่าเฮ้ยคิดว่าเฮ้ยตัวละครของเราแบบมันไม่สวยเลยลองไปโมแบบ custom ดูนะคะทุกคนเฮ้ยคือดีมากประจมูกก็คือแบบปรับได้ทุกส่วนอย่างกับไปศัลยกรรมจมูกมาเลยอะทุกคนโอ้ my god ดูดิขนาดทรงสันจมูกปลายจมูกปีกจมูกเออรูจมูกโอ้โห ปรับได้ขนาดนี้เลยเหรอคะสำหรับ Custom Pro เนี้ยโอ้โห อันนี้ก็คือปากนะคะปากปากโอ้ยปากก็คือปรับได้ทั้งมุมปากความหนาขอบปากกลางปากรอบปากเฮ้ยปากล่างโอ้โห อันนี้คือแบบเหมือนเอาตัวละครของเราอะไปที่เกาหลีอะไปศัลยกรรมอะซึ่งตรงนี้นะคะทุกคนมันก็จะเป็น Custom Pro เราก็คือต้องจ่ายตังค์นะคะ นี่เลย หนึ่ง วัน สี่ เซม เจ็ด วัน สิบสี่ เซม สามสิบ วัน ยี่สิบแปด เซมนะคะเผื่อแบบเฮ้ยเราโมหน้าตามที่เราต้องการได้แล้ว ซึ่งมันก็คือมีข้อเสียคือเราต้องจ่ายเซมค่ะทุกคนเหมือนไปศัลยกรรมเนาะอยากสวยก็ต้องจ่ายเงินศัลยกรรมอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าเราเราก็คือมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ เราจะไม่ใช้ฟังก์ชันนี้นะคะ เป็นไงคะทุกคนสำหรับฟังก์ชัน Custom Pro นะคะสำหรับการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นมิติการโมหน้าให้ตัวละครของเราก็คือ ยิ่งสวยยิ่งปังขึ้นไปกว่าเดิมอะไรแบบนี้นะคะสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะสวยอยากจะปังอะไรอย่างนี้ทุกคนก็ลองไปใช้ฟังก์ชันนี้โมหน้าดูนะคะ เผื่อมันจะทำให้เราแบบเฮ้ยเห็นหน้าของเราแบบเฮ้ยเป็นสามมิติเราลองไปปรับตรงนู้นตรงนี้แต่ว่ามีข้อเสียอย่างเดียวคือ เราต้องใช้เซมซื้อความสวยของเราเหมือนแบบในชีวิตจริงใช่ไหมอยากจะสวยก็ต้องเสียตังค์ไปศัลยกรรมหน้าอะไรแบบนี้นะคะ วันนี้ก็เลยเอามารีวิวนะคะ ใครที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะไปลองโมเล่นอะไรอย่างงี้ก็ไปลองได้เลยนะคะ ทุกคนแต่ว่าตัวละครของเราก็คือไม่ได้ซื้อ Custom Pro นะคะ แค่นี้ก็คือน้องก็สวยแล้วแหละเราก็คือแบบสวยแบบธรรมชาติดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะ ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ